สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง LaoKornNorn ค่ำคืนนี้ เรามีเรื่องเล่าหนึ่งที่อยากจะนำมาฝากกัน เป็นเรื่องเตือนใจสำหรับนักเดินทาง หรือใครก็ตามที่ชื่นชอบการผจญภัยในสถานที่แปลกถิ่น สถานที่ที่เราไม่คุ้นเคย ป่าเขาลำเนาไพร สถานที่ที่เต็มไปด้วยความงามตามธรรมชาติ แต่ในขณะเดียวกัน ก็ซุกซ่อนความลึกลับบางอย่าง ที่วิทยาศาสตร์อาจยังหาคำตอบไม่ได้ ผู้เฒ่าผู้แก่ท่านมักจะเตือนเราเสมอว่า เข้าป่าอย่าหยิบอะไรกลับมา อย่าทักในสิ่งที่ไม่เห็น และอย่าลบหลู่ในสิ่งที่มองไม่เห็น แน่นอนครับ สำหรับคนยุคใหม่ คำเตือนเหล่านี้อาจฟังดูเป็นเพียงกุศโลบาย ไม่ให้เราไปรบกวนธรรมชาติ แต่สำหรับเรื่องราวของเอก ชายหนุ่มที่ผมจะเล่าในคืนนี้ คำเตือนเหล่านั้นมันมีความหมายมากกว่าที่เขาเคยจินตนาการไว้ เรื่องราวทั้งหมดนี้เริ่มต้นขึ้นจากการเดินทางที่ควรจะน่ารื่นรมย์ แต่กลับกลายเป็นการเผชิญหน้ากับเจ้าของที่เขาไม่เคยอยากพบเจอ นี่คือเรื่องเล่า อาถรรพ์กะโหลกงาม
เรื่องนี้ถูกส่งมาจากคุณเอก นามสมมุติ เขาเล่าว่า โดยปกติแล้วเขาเป็นพนักงานออฟฟิศธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ที่ใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ แต่สุดสัปดาห์คือเวลาที่เขาจะปลดปล่อยตัวเองสู่ธรรมชาติ เขาหลงใหลการเดินป่า ไม่ใช่การเดินป่าแบบสมบุกสมบัน แต่เป็นการเดินเล่นไปตามเส้นทางศึกษาธรรมชาติ เพื่อซึมซับบรรยากาศสีเขียวและอากาศบริสุทธิ์ วันหยุดสุดสัปดาห์ครั้งนั้น เอกเลือกไปอุทยานแห่งชาติแห่งหนึ่งทางภาคเหนือ เราขอไม่เอ่ยชื่อสถานที่นะครับ เป็นป่าที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์ไว้ได้อย่างน่าทึ่ง เอกเริ่มต้นการเดินทางในเช้าวันที่อากาศแจ่มใส เสียงนก เสียงแมลง ขับกล่อมเขาตลอดทาง แสงแดดส่องลอดผ่านร่มไม้ลงมาเป็นลำกระทบกับมอสสีเขียวที่เกาะตามโขดหิน มันเป็นภาพที่ชวนให้จิตใจสงบอย่างบอกไม่ถูก เขาเดินไปตามเส้นทางที่ทางอุทยานจัดไว้ให้ แต่ด้วยความคึกคะนอง หรืออาจจะเป็นเพราะบางสิ่งดลใจ เอกตัดสินใจที่จะลองเดินแยกออกจากเส้นทางหลัก ลัดเลาะเข้าไปในดงไม้ที่หนาแน่นกว่าเดิม ผมแค่อยากเห็นอะไรที่มันดิบกว่าที่เขาจัดไว้ให้ เอกเล่าอย่างนั้น ยิ่งเดินลึกเข้าไป บรรยากาศรอบตัวก็ยิ่งเปลี่ยนไป เสียงจักจั่นเรไรที่เคยดังระงม ค่อยๆเงียบลง อากาศที่เคยโปร่งสบาย เริ่มหนักอึนและมีความชื้นสูง ความเงียบเข้ามาแทนที่ มันเป็นความเงียบที่น่าอึดอัด เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้น ตึก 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 เอกเริ่มรู้สึกว่าเขาไม่ควรมาทางนี้ แต่ขาก็ยังก้าวต่อไป ราวกับมีอะไรบางอย่างกำลังเรียกเขาให้เดินลึกเข้าไปอีก แล้วแต่สายตาของเขาก็ไปสะดุดกับบางสิ่งที่อยู่ใต้พุ่มไม้หนาทึบ ท่ามกลางใบไม้แห้งสีน้ำตาลที่ทับถมกันอยู่ มีวัตถุสีขาวนวลชิ้นหนึ่งวางอยู่ เมื่อเขาใช้ไม้เขี่ยใบไม้ออก เขาก็ต้องตะลึง มันคือ กะโหลกครับ เป็นกะโหลกของสัตว์ชนิดหนึ่ง แต่เอกบอกว่ามันเป็นกะโหลกที่สวยงามอย่างน่าประหลาด มันมีรูปทรงที่สมบูรณ์ ส่วนโค้งเว้าดูสง่างาม มีเขี้ยวเล็กๆ ที่ดูแหลมคมแต่ก็งดงามในตัว และที่สำคัญมันขาวสะอาด ราวกับถูกขัดเกลามาอย่างดี ทั้งที่มันควรจะเปื้อนดินโคลน ในวินาทีแรกที่เห็น เอกยอมรับว่าอยากได้มัน เหมือนงานศิลปะจากธรรมชาติชิ้นเอก เขาจินตนาการไปถึงการเอามันไปวางโชว์บนชั้นหนังสือที่ห้องของเขา แต่ในขณะที่เขากำลังจะเอื้อมมือไปหยิบ จู่ๆ ก็มีลมหวิวหนึ่งพัดผ่านต้นคอเขา มันเป็นลมที่เยียบเย็น ทั้งๆที่อากาศตอนนั้นค่อนข้างอบอ้าว ขนในแขนของเขาลุกซู่ขึ้นมาพร้อมกัน จิตใต้สำนึก เสียงเล็กในหัวตะโกนบอกเขาว่า อย่า คำสอนของคนเฒ่าคนแก่แวบเข้ามาในหัว ของป่า อย่าเอาไป เอกชะงักไปครู่หนึ่ง เขามองซ้าย มองขวา ไม่มีใคร มีเพียงตัวเขากับป่าที่เงียบกริบ เขาหัวเราะให้ตัวเองเบาๆ <laughs> คิดมากไปนะก็แค่กะโหลกสัตว์ที่ตายแล้ว คงไม่มีใครหวงหรอกมั้ง เขาปัดความกลัวนั้นทิ้งไป ตัดสินใจหยิบกะโหลกชิ้นนั้นขึ้นมา ใช้ผ้าเช็ดหน้าที่พกมาห่อมันไว้อย่างดี แล้วยัดใส่กระเป๋าเป้ ทันทีที่ซิปกระเป๋าถูกรูดปิด เอกบอกว่าบรรยากาศรอบตัวมันเปลี่ยนไปอีกครั้ง ความรู้สึกหนักอึ่งที่เคยมี มันทวีความรุนแรงขึ้น เขารู้สึกเหมือนกำลังถูกจับตามอง ไม่ใช่สายตาจากสัตว์ป่า แต่มันเป็นสายตาที่มองไม่เห็นตัว เขาไม่รอช้า รีบจำอ้าวหาทางกลับไปยังเส้นทางหลัก ขากลับในวันนั้นมันดูยาวนานกว่าขามาอย่างประหลาด และเขาก็ไม่ได้ยินเสียงนกหรือเสียงแมลงใดอีกเลย จนกระทั่งเขาพ้นเขตป่าทึบนั้นออกมา
เอกกลับมาถึงคอนโดของเขาในเมืองช่วงค่ำ เขารีบอาบน้ำและนำของที่ระลึกชิ้นใหม่ของเขาออกมาจากกระเป๋า เขาวางมันไว้ที่ชั้นวางหนังสือในห้องนอน มันดูโดดเด่น สวยงามอย่างที่เขาคิดไว้จริงๆ เอกชื่นชมมันอยู่สักพัก ก่อนจะล้มตัวลงนอน ด้วยความอ่อนเพลียจากการเดินทาง โดยไม่รู้เลยว่า เขาไม่ได้พากลับมาแค่กะโหลก คืนแรกผ่านไปอย่างปกติ หรืออย่างน้อย เขาก็คิดอย่างนั้น เอกตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะรู้สึกหนาว ทั้งที่เขาปิดแอร์นอน แต่ความรู้สึกเย็นเยือกมันแผ่ซ่านไปทั่วห้อง เขาดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมโปง และเผลอหลับต่อไป คืนที่สอง นี่คือจุดเริ่มต้นของความผิดปกติ เอกเริ่มฝัน เขาฝันว่าเขากลับไปที่ป่าแห่งนั้นอีกครั้ง แต่คราวนี้มันมืดสนิท เขายืนอยู่คนเดียว ท่ามกลางต้นไม้สูงใหญ่ บรรยากาศวังเวง เขาพยายามตะโกน แต่ไม่มีเสียง เขาพยายามวิ่ง แต่ขาไม่ขยับ และแล้วเขาก็รู้สึกได้ มีบางอย่างยืนอยู่ตรงหน้าเขา ในความมืดเขามองไม่เห็น แต่เขารู้สึกได้ถึงแรงกดดัน เขากลัวจนตัวสั่น จากนั้นคืนที่สามความฝันชัดเจนขึ้น เขายังคงฝันถึงป่ามืด แต่ครั้งนี้เขาไม่ได้อยู่ในป่า เขานอนอยู่บนเตียงในห้องนอนของเขาเอง แต่บรรยากาศในห้องมันคือป่า เขาลืมตาในความฝัน และเขาก็เห็น ร่างเงาดำทะมึน ร่างหนึ่ง ยืนอยู่ที่ปลายเตียงของเขา มันสูง สูงเกือบจะรดเพดาน รูปร่างไม่ชัดเจน เป็นเพียงเงาที่มืดสนิทยิ่งกว่าความมืดในห้อง เอกบอกว่าเขาขยับตัวไม่ได้ สภาวะที่คนเรียกว่า ผีอำ เขาอ้าปากจะร้อง แต่เสียงก็จมหายไปในลำคอ ร่างเงานั้นก้มลงมา ไม่มีใบหน้า ไม่มีดวงตา แต่เอกรู้สึกว่ามันกำลังจ้องเขาอยู่ แล้วเขาก็ได้ยินเสียง มันไม่ใช่เสียงพูด แต่มันเป็นเสียงที่ดังก้องอยู่ในหัวของเขา เป็นเสียงที่แหบพร่าและเยียบเย็น มันพูดช้าๆ ชัดๆ เอาของเราคืนมา เอกสะดุ้งปีนขึ้นมาเหงื่อท่วมตัว หัวใจเต้นรัวเหมือนจะหลุดออกมานอกอก เขารีบเปิดไฟหัวเตียง ว่างเปล่า ไม่มีใครในห้อง นอกจากเขา และกะโหลกสีขาวนวลที่วางนิ่งอยู่บนชั้นหนังสือ คืนต่อๆมา มันยิ่งเลวร้ายลง ทุกคืนที่ข่มตาหลับ เอกจะฝัน ร่างเงานั้นจะมาปรากฏตัว ทุกครั้ง และทุกครั้งมันจะเข้าใกล้เขามากขึ้น จากปลายเตียงมาเป็นข้างเตียง บางคืนเอกรู้สึกเหมือนมีมือที่เย็นเฉียบมาลูบไล้ที่ข้อเท้าของเขา และเสียงในหัวก็ยิ่งดังขึ้น ยิ่งเกรี้ยวกราดขึ้น เอาของเราคืนมา เอกแทบไม่ได้นอน สภาพเขาดูไม่จืด ขอบตาดำคล้ำ ร่างกายผ่ายผอม จิตใจหวาดผวาตลอดเวลา เขาเริ่มรู้สึกแล้วว่า ต่อให้ไม่หลับ เขาก็ยังรู้สึกถึงมัน เขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนอยู่ในห้องกับเขาตลอดเวลา เขานั่งทำงาน แต่หางตาเขากลับเห็นเงาดำวูบวาบผ่านไป เขานั่งกินข้าว แต่กลับรู้สึกถึงไอเย็นๆที่พัดผ่านต้นคอ ทั้งที่ปิดหน้าต่างทุกบาน เอกรู้แล้วว่า เขาพลาดไปแล้วกะโหลกชิ้นนั้นมันไม่ได้อยู่ตามลำพัง เขากำลังถูกเจ้าของทวงคืน เอกทนอยู่กับความหวาดผวานั้นได้ไม่ถึงสัปดาห์ เขารู้ว่าเขาต้องทำอะไรสักอย่าง ก่อนที่เขาจะเป็นบ้า หรือเป็นอะไรที่แย่กว่านั้น เช้าวันเสาร์ เอกตัดสินใจ เขาจะต้องเอากะโหลกนี้ไปคืน เขาหยิบผ้าผืนเดิมที่เคยใช้ห่อมันมา มือสั่นเทา ทันทีที่มือของเขาสัมผัสกับกะโหลก เอกบอกว่าเขารู้สึกเหมือนไฟช็อต ความเย็นวิ่งแปลบจากปลายนิ้วขึ้นมาจนถึงหัวไหล่ เขาไม่สนใจ รีบห่อมันยัดใส่กระเป๋า เขารู้สึกได้ทันทีว่า บรรยากาศในห้องเปลี่ยนไป ความรู้สึกหนักอึ้งที่เคยกดทับมันลดลง แต่เขากลับได้ยินเสียง เป็นเสียงเหมือนลมหายใจที่ไม่พอใจ ดังอยู่ข้างหูของเขา เอกไม่รอช้า คว้ากุญแจรถและมุ่งหน้ากลับไปยังอุทยานแห่งนั้น เขาขับรถเร็ว เร็วเท่าที่กฎหมายจะอนุญาต ตลอดทาง เขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนนั่งอยู่ที่เบาะหลัง แม้ว่ากระจกมองหลังจะสะท้อนเพียงความว่างเปล่า เมื่อไปถึง เขารีบมุ่งหน้าไปยังจุดที่เขาเคยเดินแยกออกมา น่าแปลก ครั้งนี้เขากลับจำทางได้แม่นยำราวกับมีคนนำทางเขาไป ป่าในวันนี้ยังคงเงียบ แต่เป็นความเงียบที่เฝ้ารอ เอกเดินลึกเข้าไป จนถึงจุดเดิม ใต้พุ่มไม้หนาทึบ รอยที่เขาเคยหยิบมันขึ้นมายังคงอยู่ เขาวางกระเป๋าลง ค่อยๆบรรจงหยิบห่อผ้าออกมา ผมขอโทษ ผมขอขมา ผมไม่ได้ตั้งใจลบหลู่ ผมแค่ไม่รู้ ผมขอคืนของให้ท่าน ได้โปรดอโหสิกรรมให้ผมด้วย เอกพนมมือไหว้ น้ำตาไหลออกมาด้วยความกลัวและสำนึกผิด เขาวางกะโหลกสีขาวนวลลงบนจุดเดิมที่มันเคยอยู่ และในวินาทีนั้นเอง เอกบอกว่า ทุกอย่างหยุดนิ่ง แล้ววนลมก็พัดขึ้นมาอย่างรุนแรง ใบไม้รอบตัวเขาสั่นไหว กิ่งไม้เสียดสีกัน ความรู้สึกกดดันทั้งหมดที่เขาแบกรับมาหลายวัน มันหายวับไปในพริบตา อากาศกลับมาโปร่ง โล่งสบาย เขากลับได้ยินเสียงนก เสียงแมลงอีกครั้ง เอกทรุดตัวลงนั่งกับพื้น เขารู้สึกโล่งใจอย่างที่เขาไม่เคยเป็นมาก่อน เขารู้ว่าเจ้าของรับของคืนแล้ว เขารีบเดินออกมาจากป่า ไม่หันหลังกลับไปมองอีกเลยครับ คืนนั้นเอกนอนหลับเป็นครั้งแรกในรอบหลายวันที่เขานอนหลับอย่างสนิท ไม่มีความฝัน ไม่มีเงาดำ ไม่มีเสียงกระซิบ เขากลับมาใช้ชีวิตปกติ พยายามลืมเรื่องราวที่เกิดขึ้น เขาคิดว่าทุกอย่างจบลงแล้ว จนกระทั่งเวลาผ่านไปประมาณ1 เดือน เอกเล่าทิ้งท้ายกับเราว่า แม้ว่าเขาจะไม่ได้ฝันร้ายอีกต่อไป แม้ว่าจะไม่มีเงาดำมายืนปลายเตียง แต่จนถึงทุกวันนี้ ในบางครั้ง เวลาที่เขาอยู่คนเดียวในห้อง เงียบๆ เขาก็ยังคงรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังจับตามองเขาอยู่ ตลอดเวลา บางที การส่งของคืนอาจทำให้เจ้าของพอใจ แต่การล่วงลมก็ได้ทิ้งร่องรอยบางอย่างไว้กับตัวเขา ร่องรอยที่อาจจะไม่มีวันลบเลือน เรื่องราวของคุณเอกก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ มันเป็นอุทาหรณ์ชั้นดีที่สอนให้เราเคารพสถานที่ เคารพในธรรมชาติ และเคารพในบางสิ่งบางอย่างที่เรามองไม่เห็น ของบางอย่างต่อให้มันสวยงามแค่ไหน ถ้ามันไม่ใช่ของเรา ก็อย่าได้คิดที่จะครอบครองมันเลยครับ เพราะเราไม่มีทางรู้ได้เลยว่า เจ้าของที่แท้จริงของมันหวงแหนมันมากแค่ไหน
คุณล่ะครับ อยากให้เรา LaoKornNorn ในเรื่องอะไรต่อไป คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับ และที่สำคัญ ถ้าชอบเรื่องเล่าในคืนนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง LaoKornNorn ของเราด้วยนะครับ สำหรับคืนนี้หมดเวลาลงแล้วครับ ขอให้ทุกท่าน ราตรีสวัสดิ์ครับ